ดีค่ะเชฟแม่นิ่มค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำผัดกะเพราเริ่มจากใส่น้ำมัน olive oil นะคะที่เป็นสเปรย์น้ำมันค่ะ นะคะ แต่ระวังหน่อยนะคะพอดีนิ่มก็เปิดไฟไปด้วย ค่ะคราวนี้พอเริ่มเดือดปุ๊บแล้วเราก็จะใส่นี่นะคะ นี่พริก กับ ไฟร้อนแรง <laughs> ปรับลดลงก่อน ใส่ตัวนี้นะคะ พริกกับกระเทียมปั่นค่ะอันนี้จะทำผัดกะเพรา รสชาติจะไม่เผ็ดมากนะคะก็ประมาณ1ช้อนชาค่ะ คั่วกับกระทะนะคะ อันนี้ ค่ะนี่นะคะก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปผัดนะคะหลังจากพริกกระเทียม หลังจากพริกคราวนี้ใส่น้ำเปล่าหรือน้ำซุปนะคะเพื่อไม่ให้แห้งเกินไป เริ่มปรุงรสนะคะนิ่มก็จะใส่ผงปรุงรสเห็ดหอมค่ะ ใส่ประมาณนี้ก่อนนะคะ ประมาณครึ่งช้อนค่ะคราวนี้เราก็จะปรุงรสด้วยซอสหอยนะคะ ต้องใส่ประมาณ1ช้อนค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะท่านผู้ชม โอเคค่ะ จริงนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายนะคะพอปรุงรสที่เราชอบได้แล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่ ใบกะเพราค่ะเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชม ไม่เอาแล้วค่ะ อันนี้ผัดกะเพรานะคะหน้าตาที่ได้มื้อเที่ยงทานด้วยกันค่ะ
กล้องแกไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่